นี่เราแค่อยากจะทำอะไรให้มันดีแล้วมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีได้ยังไงอะรู้ไหมว่าเราไม่เคยทำอะไรให้ใครขนาดนี้
เราไม่ไหวแล้วอะ เราใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วแม้แต่อีกวันเดียว
แล้วไงอีก
แม้แต่อีกชั่วโมงเดียวเราก็ทำไม่ได้
แล้วไงอีก
เราอึดอัด เบื่อ เข้าใจไหมอะ
นี่อยากจะบอกว่าเลิกแต่ไม่กล้าใช่ไหมล่ะ เห็นแก่ตัวว่ะ นี่ขนาดเรายอมทุกอย่างเลยนะ เราทำดีขนาดเนี้ย ยังจะกล้าพูดอีกเหรอว่าอึดอัดแล้วไม่มีความสุขอะ
อย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำดีแล้วคนอื่นต้องมีความสุขดี จะ control ทุกอย่างแม้กระทั่งความรู้สึกของคนอื่นเลยเหรอ
นี่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อยู่กันแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
มันไม่แย่หรอก แต่ขอกลับไปตอนที่ยังไม่มีกันมันดีกับใจกว่า
เลิกใช่ไหม
ต้องให้พูดใช่ไหมอะ เป็นอะไรกับคำนี้มากปะ
ก็เราชอบความชัดเจนไง เราไม่ชอบบอกเลิกใคร
เออ เราบอกเลิกเอง เลิกไง เราเลิกกัน
อยากให้รักฉัน แบบที่เป็นฉันจริงๆ อย่าทำให้เป็นใครๆ รักเธอมาก รักเธอมากที่สุด แต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไป ฉันขอไปเป็นตัวเอง จากนี้และวันต่อไปฉันขอไปเป็นตัวเอง
นี่ เราขอโทษ เราขอโทษ
ในวงจรของความรัก คนที่เคยผิดหวังมาตลอด ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะไม่ทำให้คนอื่นผิดหวังนะ เคยไม่ถูกรัก ก็ต้องเข้าใจว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ที่ไม่รักได้เหมือนกัน วังวนความรักมันก็เป็นแบบนี้ คาดเดาอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ย ความเอ๋ย